เช้าวันหนึ่ง ชายชราขอทานถูกกล่าวหาว่า เป็นขโมยต่อหน้าฝูงชนทั้งตลาด ทุกคนหัวเราะเยาะเขายืนตัวสั่นไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขา แต่เพียง10 นาทีต่อมาเหตุการณ์กลับพลิกอย่างไม่น่าเชื่อ คนที่กล่าวหากลับต้องคุกเข่าขอโทษต่อหน้าทุกสายตา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายชราคนนี้คือใคร และทำไมความจริงถึงทำให้ทุกคนต้องนิ่งงัน เช้าตรู่ในลานหน้าตลาดกลางเมือง ชายชราร่างผอมถือถุงผ้าขาดๆเดินช้าๆมาหาที่นั่งใต้ต้นโพใหญ่ เสียงรถยนต์ดังผ่านไปมา กลิ่นน้ำมันเครื่องและกลิ่นข้าวแกงจากแผงใกล้ๆลอยคลุ้งในอากาศ เขาวางถุงลงข้างตัว ยกมือไหว้คนที่เดินผ่านหวังเพียงเศษเหรียญเล็กๆไว้ซื้อน้ำ แต่แล้วเสียงตะโกนดังลั่นจากอีกฝั่งของลาน นั่นไง คนขโมยเงินโรงเรียน ทุกสายตาหันมาจ้องชายชรา หัวใจของเขาเต้นแรงร่างกายแข็งค้างอยู่กับที่ ผู้อำนวยการโรงเรียนเดินตรงเข้ามา สูทสีเทาเรียบสนิทรองเท้าเงาวับเหมือนกระจก สายตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความโกรธ ฉันเห็นกับตาว่าเจ้าแก่ขอทานนี่ และที่ล้วงกระเป๋าโต๊ะบริจาค ฝูงชนเริ่มซุบซิบ บางคนถอยห่างบางคนหัวเราะเบาๆอย่างสะใจ ชายชราพยายามจะอธิบาย เสียงของเขาสั่น ผมไม่ได้ทำครับ แค่เข้ามาหลบแดด แต่ไม่มีใครฟัง เสียงผู้อำนวยการยังดังก้องเหมือนคำพิพากษา ตำรวจในตลาดเดินเข้ามาใกล้ มองชายชราอย่างไม่แน่ใจ ข้างในถุงผ้าของเขามีเพียงกล้วย2 ลูกกับขนมปังแห้ง ทันใดนั้น เสียงเด็กหญิงตัวเล็กดังขึ้นจากมุมแผงผลไม้ คุณลุงไม่ใช่ขโมยค่ะ เธอถือโทรศัพท์ในมือสั่นเทาแต่มั่นใจ หนูถ่ายคลิปไว้ตอนนั้น หนูเห็นผู้ชายอีกคนแอบหยิบเงินแล้ววิ่งหนีไปทางโน้น ทุกอย่างเงียบ แม้แต่เสียงรถก็เหมือนหยุด ผู้อำนวยการชะงัก สีหน้าที่มั่นใจเมื่อครู่เริ่มซีดลง เหงื่อซึมออกจากหน้าผากเขาหันมองคนรอบตัว คลิปในโทรศัพท์ถูกเปิดให้ทุกคนดู ภาพชัดเจนเกินกว่าจะเถียง ชายชรายืนนิ่ง แววตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสั่นสะเทือนในใจ10 วินาทีผ่านไปเหมือนชั่วนาที ผู้อำนวยการเดินเข้ามาช้าๆ เขาคุกเข่าลงต่อหน้าชายชราในลานตลาดที่ยังเต็มไปด้วยผู้คน เสียงสูดลมหายใจของฝูงชนดังพร้อมกัน ความเงียบกลายเป็นมีดที่เฉือนหัวใจของทุกคนในที่นั้น มือของผู้อำนวยการสั่น เขาพูดเสียงแผ่วเบา ผมขอโทษครับ ชายชรามองเขา ดวงตานั้นไม่ได้เต็มไปด้วยโกรธ แต่เป็นความปวดร้าวลึกที่ไม่มีคำใดอธิบายได้ ขณะเดียวกัน เด็กหญิงยังคงยืนมองอยู่ไกลๆ แสงแดดตกกระทบแก้มเธอ แววตาเต็มไปด้วยคำถามว่า มนุษย์จะรีบตัดสินกันไปเพื่ออะไร เมื่อหัวใจของความจริงยังไม่ได้พูดออกมาเลย เสียงลมพัดผ่านยอดต้นโพ ใบไม้ร่วงลงมาช้าๆเหมือนเวลาหยุดหมุน ฝูงชนเริ่มเงียบ ไม่มีใครกล้าพูด มีเพียงเสียงหายใจเบาๆของชายชรา ที่สั่นไหวระหว่างความตกใจและความโล่งใจ ผู้อำนวยการยังคงคุกเข่า มือที่เคยถือแฟ้มอย่างมั่นใจบัดนี้สั่นจนควบคุมไม่ได้ เขาเอ่ยเสียงสั่นผมไม่ควรพูดโดยไม่มีหลักฐาน ชายชรามองลงมา รอยย่นบนใบหน้าเขาสะท้อนทั้งความเหนื่อยล้าและการให้อภัย ท่านเป็นคนมีการศึกษา แต่บางครั้งคำพูดจากคนมีอำนาจก็ทำร้ายได้ยิ่งกว่ามีด เสียงรอบข้างเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง บางคนเริ่มพูดกับเพื่อนว่าน่าสงสารลุงจริงๆ บางคนหลบสายตาไม่กล้าสบตาชายชรา เด็กหญิงเดินเข้ามาใกล้ เธอวางมือเล็กๆของเธอบนถุงผ้าขาดๆ ลุงอย่าร้องนะคะหนูเชื่อในลุงตั้งแต่แรก น้ำตาของชายชราไหลช้าๆ เขายิ้มบางๆ ขอบใจหนูมากถ้าไม่มีหนู ป่านนี้ลุงคงไม่มีใครฟัง ผู้อำนวยการเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความละอาย ผมจะชดใช้ความผิดนี้เองครับ เขาล้วงเงินจากกระเป๋าเสื้อสูทวางลงในถุงผ้า แต่ชายชราปัดมือเบาๆ ผมไม่ได้อยากได้เงิน ผมอยากได้ศักดิ์ศรีคืนต่างหาก คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในตลาดนิ่งเงียบอีกครั้ง ราวกับโลกทั้งใบหยุดฟัง ลมพัดเอากลิ่นข้าวแกงจากร้านใกล้ๆมาแตะจมูก เสียงระฆังวัดจากอีกฝั่งถนนดังขึ้นเบาๆ เหมือนเป็นสัญญาณของการสำนึกและการให้อภัย ผู้อำนวยการหลับตาแน่น น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนพื้น ผมผิดเองผมลืมไปว่าความยากจนไม่ใช่อาชญากรรม ชายชราเงียบ แต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า เขาเอื้อมมือแตะไหล่ผู้อำนวยการ คนเราพลาดได้ทุกคนครับ แต่การยอมรับความผิดคือสิ่งที่ทำให้คนเป็นคนจริงๆ ฝูงชนเริ่มปรบมือ เสียงนั้นดังก้องในลานตลาด แต่ไม่ใช่เสียงแห่งความสนุกสนาน เป็นเสียงของความเข้าใจ เด็กหญิงหันไปบอกแม่ที่ยืนมองอยู่ แม่ลุงใจดีนะหนูอยากให้คนแบบลุงมีความสุข แม่ของเธอยิ้ม จำไว้นะลูก อย่าตัดสินใครจากเสื้อผ้าที่เขาใส่ หรือสิ่งที่เขามี ชายชราหยิบกล้วยหนึ่งลูกจากถุง แล้วยื่นให้เด็กหญิง นี่ของลุงมีเท่านี้ แต่อยากให้หนูไว้กินนะ เด็กหญิงรับไว้ด้วยรอยยิ้ม หนูจะจำวันนี้ไว้ตลอดเลยค่ะ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี แสงแดดอ่อนสาดลงบนลานตลาด เงาของต้นโพทอดยาวครอบทั้งสองร่าง ชายชราและผู้อำนวยการ คนในตลาดค่อยๆแยกย้ายกลับ แต่เรื่องราวของเช้าวันนั้นยังคงอยู่ในหัวใจของทุกคน ผู้อำนวยการหันมามองชายชราอีกครั้ง ท่านชื่ออะไรครับ ชื่อจำลองชายชราตอบเบาๆ เมื่อก่อนผมเคยเป็นครู สอนอยู่ที่โรงเรียนเก่าของท่านเมื่อ 20 ปีก่อน ผู้อำนวยการนิ่งงัน ครูจำลอง คือครูที่เคยช่วยผมตอนผมไม่มีเงินค่าเทอม ชายชราพยักหน้า ใช่ครับ แต่เวลาผ่านไปเราทุกคนก็เปลี่ยน เสียงของผู้อำนวยการสั่น ผมจำได้แล้ว ผมเป็นหนี้บุญคุณครู ชายชรายิ้มจางๆ ไม่เป็นไรครับแค่วันนี้ ผมดีใจที่ได้เห็นลูกศิษย์ของผมเติบโต ดวงตาทั้งสองคู่สบกัน ไม่มีคำพูดใดอีก มีเพียงสายลมที่พัดเบาๆกับความทรงจำที่หวนคืน แต่ในใจของผู้อำนวยการคำขอโทษเมื่อครู่ยังไม่เพียงพอ เขารู้ว่าชีวิตนี้จะต้องทำสิ่งดีๆ เพื่อชดเชยความผิดพลาดครั้งนี้ให้ได้ เสียงประกาศจากหอระฆังวัดดังขึ้น บอกเวลายามสาย ตลาดกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ในมุมหนึ่งใต้ต้นโพ มีอดีตครูผู้ถูกเข้าใจผิด กับลูกศิษย์ที่กลับมาคุกเข่าขอขมา และในแววตาของทั้งคู่ สะท้อนความจริงที่ว่า ศักดิ์ศรีของมนุษย์ มีค่ามากกว่าเงินทองใดๆบนโลกใบนี้ แสงแดดยามสายส่องลอดผ่านใบโพ แสงสะท้อนอ่อนนุ่มกระทบกับใบหน้าของชายชรา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นแห่งกาลเวลา แต่ในแววตานั้นยังมีความเมตตา เหมือนแสงจากเปลวเทียนที่ไม่เคยดับ ผู้อำนวยการยังคงคุกเข่าอยู่ เขามองชายชราอย่างคนที่เพิ่งเห็นความจริงของโลกครั้งแรก ความเย่อหยิ่งที่เคยปกคลุมหัวใจค่อยๆสลายไป เหลือไว้เพียงความละอายและความซาบซึ้ง ครูครับ เขาเอ่ยเสียงเบา ผมอยากขอโทษอีกครั้งไม่ใช่แค่ในฐานะผู้อำนวยการ แต่ในฐานะศิษย์คนหนึ่งที่ลืมบุญคุณของครู ชายชรายกมือขึ้นช้าๆ วางบนศีรษะของผู้อำนวยการ สัมผัสนั้นอ่อนโยนเหมือนวันเก่าๆที่เขาเคยลูบหัวเด็กนักเรียนหลังเลิกเรียน อภัยให้แล้วครับลูก เสียงนั้นสั่นแต่มั่นคง ชีวิตคนเราบางครั้งก็ต้องผ่านความผิด เพื่อจะได้เข้าใจคำว่าเมตตาอย่างแท้จริง ลมพัดผ่านอีกครั้ง กลิ่นธูปจากวัดข้างๆลอยมาแตะปลายจมูก เสียงระฆังดัง3 ครั้งก้องกังวาน เหมือนเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ฝูงชนที่ยืนดูอยู่เงียบสนิท บางคนยกมือไหว้ชายชรา บางคนหลบตาอย่างละอายที่เคยหัวเราะเยาะเมื่อครู่ เด็กหญิงยิ้มกว้างขึ้น คุณลุงจะอยู่ที่นี่ทุกวันไหมคะหนูจะมาหาอีก ชายชราเอื้อมมือไปลูบผมเธอเบาๆ ลุงอยู่แถวนี้จะถ้าวันไหนลุงไม่อยู่ก็คงไปทำงานเล็กๆน้อยๆหารายได้พออยู่พอกิน ผู้อำนวยการลุกขึ้น ปัดฝุ่นจากเข่าของตัวเอง เขามองไปที่โต๊ะบริจาคในตลาด ก่อนจะพูดเสียงหนักแน่นจากนี้ไป ผมจะจัดกองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชื่อของครูจำลอง เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วลานตลาด เด็กหญิงยิ้มตาเป็นประกาย ชายชราเพียงยกมือไหว้แทนคำขอบคุณ แต่ในหัวใจของเขา รู้ดีว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ชื่อในกองทุน แต่คือการที่มนุษย์คนหนึ่งได้ตื่นจากความหลงในอำนาจและศักดิ์ศรีจอมปลอม สายตาของชายชราเหม่อมองท้องฟ้า นกสองตัวบินวนเหนือยอดโพ เสียงปีกของมันเหมือนจังหวะของอิสรภาพ เห็นไหมลูกเขาหันไปพูดกับเด็กหญิง นกมันไม่สนใจว่าใครรวยหรือจน มันแค่บินไปตามลมที่มันเชื่อ เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆ หนูก็อยากเป็นแบบนั้นค่ะลุง เสียงหัวเราะเล็กๆดังขึ้น อบอุ่นและบริสุทธิ์ เหมือนเสียงที่ช่วยล้างความขมขื่นของเหตุการณ์เมื่อครู่ให้จางหาย เวลาผ่านไปช้าๆ ตลาดเริ่มกลับมาคึกคัก แต่ผู้คนยังคงพูดถึงเหตุการณ์เมื่อเช้า เรื่องของชายชราที่ถูกกล่าวหา กับผู้อำนวยการที่คุกเข่าขอโทษ เรื่องนั้นกลายเป็นบทเรียน ที่ถูกเล่าปากต่อปาก เหมือนเรื่องเล่าที่ไม่มีวันเก่า บ่ายวันนั้น ชายชรานั่งอยู่ใต้ต้นโพอีกครั้ง ลมพัดแผ่วๆ เงาไม้ทาบลงบนถุงผ้าขาดขาดข้างตัว ในมือเขามีสมุดเก่าเล่มหนึ่ง ภายในมีรายชื่อเด็กนักเรียนเก่าที่เขาเคยสอน รวมถึงชื่อของผู้อำนวยการในวันนี้ เขายิ้มบางๆพลิกหน้ากระดาษอย่างช้าๆ เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆเหมือนเสียงของเวลา ลูกศิษย์ทุกคนเขาพึมพำ ขอให้ทุกคนโตขึ้นเป็นคนดีไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนก็ตาม แล้วเขาก็ปิดสมุด มองไปทางโรงเรียนที่อยู่ห่างออกไปสุดสายตา เสียงเด็กๆหัวเราะจากลานโรงเรียนลอยมาตามลม ผู้อำนวยการในวันนั้น ยังคงยืนมองจากหน้าต่างห้องทำงานของตน มองเห็นเงาของชายชราใต้ต้นโพ เขายกมือไหว้เงานั้นในใจ ไม่ใช่เพราะความละอายอีกต่อไป แต่เพราะความเคารพที่แท้จริง ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลง แสงสีทองสาดผ่านตลาด ส่องให้เห็นภาพของสองรุ่นคน หนึ่งคนแก่ที่ถูกเข้าใจผิด กับอีกคนหนึ่งที่ได้เรียนรู้ความหมายของศักดิ์ศรี และในความเงียบของยามเย็น เสียงใบโพไหวเบาๆเหมือนกำลังขับกล่อมโลกใบนี้ ให้ระลึกถึงบทเรียนอันเรียบง่าย อย่าตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็น เพราะความจริงมักซ่อนอยู่ในหัวใจที่เราไม่เคยฟัง เย็นวันนั้น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มทอง แสงสุดท้ายของวันทอดผ่านยอดไม้ สะท้อนเงาชายชราใต้ต้นโพใหญ่ เขานั่งเงียบ ฟังเสียงลมพัดใบไม้ไหว เสียงนั้นช่างสงบเหมือนเพลงกล่อมยามเย็น เด็กหญิงคนเดิมเดินกลับมาพร้อมแม่ ถือกล่องข้าวเล็กๆมาวางไว้ตรงหน้าเขา ลุงข้าหนูกับแม่ทำกับข้าวมาให้ค่ะ ชายชรายิ้ม ขอบใจมากลูก ลุงไม่ได้หิวเท่าไหร่แต่ดีใจที่มีคนยังจำกันได้ แม่ของเด็กหญิงพูดเสียงอบอุ่น วันนี้ลุงสอนทุกคนในตลาดให้รู้ว่าคำพูดหนึ่งคำสามารถทำร้ายหรือเยียวยาใจคนได้ในเวลาเดียวกัน ชายชราเงยหน้ามองท้องฟ้า บางทีพระเจ้าก็ให้บททดสอบเพื่อเตือนเราว่าความดีไม่เคยสูญหาย แค่รอวันที่ความจริงจะเปิดเผย ผู้อำนวยการเดินมาหยุดอยู่ด้านหลัง ไม่พูดคำใด เพียงยกมือไหว้ชายชราอีกครั้ง และวางซองจดหมายบนถุงผ้า นี่คือคำขอบคุณจากโรงเรียนครับครู ภายในมีจดหมายจากลูกศิษย์เก่า หลายคนอยากเขียนถึงท่าน ชายชรารับไว้ด้วยมือที่สั่น เปิดดูอย่างช้าๆ ภายในมีจดหมายหลายฉบับ ตัวหนังสือบางบรรทัดเลือนจากน้ำตา ครูครับขอบคุณที่เคยสอนผมให้ไม่โกหก ครูครับผมจำได้ว่าครูเคยบอกว่าความจริงไม่ต้องตะโกน ครูครับผมอยากให้ครูรู้ว่า ผมยังจำรอยยิ้มของครูได้จนวันนี้ ชายชราหลับตา น้ำตาอุ่นๆไหลลงบนกระดาษ แต่รอยยิ้มของเขากลับสว่างกว่าแสงอาทิตย์ยามเย็น ผู้อำนวยการก้มศีรษะอีกครั้ง ผมจะเก็บทุกคำของครูไว้ และจะไม่ตัดสินใครจากเปลือกอีกต่อไป ชายชราพยักหน้า จำไว้นะลูก ความดีไม่ต้องการเสียงดัง มันแค่ต้องการหัวใจที่ฟังเป็น ลมพัดกลีบดอกโพปลิวขึ้นฟ้า หมุนวนในแสงสุดท้ายของวัน ราวกับธรรมชาติกำลังโอบรับช่วงเวลาแห่งการให้อภัย ตลาดเริ่มเงียบ ผู้คนแยกย้ายกลับบ้าน แต่เรื่องราวของเช้าวันนั้น จะยังคงถูกเล่าขานในทุกมุมของเมือง ชายชรายืนขึ้น หิ้วถุงผ้าใบเดิม เดินช้าๆผ่านแสงทองของพระอาทิตย์ตก ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและความสงบในใจ และเมื่อเงาของเขาค่อยๆละลายหายไปกับแสงสุดท้าย เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงที่บอกกับโลกว่า วันนี้มนุษย์คนหนึ่งได้เรียนรู้คุณค่าของความจริง และความเมตตาอย่างแท้จริงแล้ว